เพื่อนผมอยู่ไหน คุณสกาย
เออเมื่อกี้มีใครเรียกผมหรือเปล่าครับ
โอ้ยนึกว่าไม่กลับมาแล้ว
เฮ้ยเสียงใครคุ้นๆจัง เฮ้ยนายชื่ออะไรนะ
เออ Hello I'm Nick.
โอ้ nice to meet you bro.
Nice to meet you too. ได้ข่าวเมื่อวานเพิ่งกินข้าวด้วยกัน มาครับ มาเรามาสวัสดีทุกคนดีกว่าหนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม สวัสดีครับ
ครับ ผมนานี้ครับ
ครับผมสกายครับ
Friend of Grab ครับ
ครับเฟนอฟแรปครับ
ครับอ่ะเออเราไม่ได้ออกงานนานเนาะอ่าครับ
เมื่อกี้ อ่า เชิญครับ
อ่าเอาเลยเอาเลย
ไม่มีอะไรอ่ะเอาให้คุณพูดก่อน
เออจะคิดถึงทุกคนเฉยๆครับ ก็
ไม่ได้เจอกับทุกคนประมาณเกือบเกินครึ่งเดือนเนาะ
ครึ่งเดือนโอ้เป็นเดือนอ่ะ ผมหายไปเลยอ่ะ
ก็คุณถ่ายซีรีส์ไง
ใช่ผมถ่ายซีรีส์แต่คุณไปเที่ยวไง
ใช่ครับ ครับ ฟังเพลงดีกว่าเนาะ
<laughs> อ่าโอเคครับ
เมื่อกี้ ร้องเพลงเดียวไปแล้วคนละเพลงต่อไปเอาแบบเพลงดูโอ
ครับ อ่า เพลงดูโอ เพลงอะไรเอ่ย ไม่ใช่
เขาบอกว่าเพลงอะไรนะ
เพลงอะไรนะ
ฮะ
เขาบอกไม่ทิ้งกัน
อ๋อไดีนว่า Baby T ฮะพอแล้วพอแล้วพอแล้ว
เขาเล่นไปแล้ว เขาเล่นไปแล้ว ไม่มีแล้ว
อ่ามามามา
โอเคครับ
ขอบคุณครับพี่
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
โอ้ย โหนี่พวกเราเพิ่งเคยได้ทำงานกับพี่มิกครั้งแรกนะ
ใช่ ตื่นเต้นมาก
ตื่นเต้นมากฟังเพลงพี่เขามา
ใช่ครับ ใช่
โอ้เยอะมากเลย
ใช่ครับ
ครับตัวจริงพี่เขาน่ารักมาก
อ๋อ แต่เราเราเราได้ร้องเพลงของวินไม่พอ เราได้มาเจอกับพี่มิกตัวจริงด้วย
เฮ้ยอย่างนี้เราเจอ original ครบแล้วนะ
ใช่ครับ
โอ้ดีใจครับ
<laughs> โอ้เอ้ย
แต่จริงๆวันนี้ถือว่า
ครับ
โหพวกเราแอบประหม่านิดนึงนะรู้สึกแบบว่า
แอบประมาทเป็นยังไงฮะ
เรียกว่าอะไรร้างรา
ล้างลา
ร้างราจากเวที
ล้างลาคืออะไร
ห่างหาย
อ๋อห่างหายจากเวทีใช่ใช่
ห่างหายจากเวทีไปนาน
ใช่
ศิลปินหน้าใหม่
อย่า ง
S to the N come back
ครับก็เอ้ยโหดูดูยิ่งใหญ่จังเลย แต่ก็ฝากสวัสดีแฟนๆอีกครั้งด้วยนะครับ เพราะว่าวันนี้ทุกคนก็ไม่ได้เป็นแฟนคลับสกายนานิทั้งหมดเนาะเพราะว่าเขามีทุกๆคนมาจากที่อื่นด้วยใช่
ใช่ครับ แฟนๆ T-Pop ด้วยครับ
ก็ใครที่ยังไม่รู้จักสกายนานิขอฝากเนื้อฝากตัวในวงการบันเทิงด้วยนะครับขอบคุณครับ
ฝากด้วย
ฝากด้วยฝากด้วยครับขอบคุณครับ
สวัสดีครั บ
โอ้ยขอบคุณครับขอบคุณครับ
โอ้
เสียงดังมากสุดยอดครับ
โหเจอกองอวยแล้วฝั่งซ้ายมือขอบคุณครั
<laughs> โอ้
บอะไรนะครับฮะ
ฮะ
เก่งเขาบอกว่าเก่งมากเลย
อ๋อขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
อะไรนะครับ
วัน พี่ฮิรันเก่งมาก
อุ้ยขอบคุณครับ เก่งเก่งคุณสกายเก่งอ่ะคุณสกายเก่งไหมครับ อ่าขอบ หล่อด้วยหล่อด้วย
ขอบคุณครับ คุณนานี้เก่งไหมครับ
โอ้ขอบคุณครับ
หล่อด้วยหล่อด้วย
อ่ะงั้น ลองทำแบบคอนเสิร์ต
อ่ะ test เอา test
เทส
อ่ะฝั่งซ้าย
เอาฝั่งซ้ายขอเสียงฝั่งซ้ายหน่อยครับ
ปีกซ้ายหน่อย
โอ้ดังมากขอเสียงตรงกลางหน่อยครับ โอ้นี่ก็ดังฝั่งขวาครับ
ปีกขวาครับ
ขอเสียงให้แก๊ปหน่อยครับ โอ้ เออจะหมดแล้วไม่มีอะไรคุยแล้ว
ทำไมดู โอ้แต่วันนี้ มาแค่นี้อาจจะยังไม่พอ
อ่า
ใช่ไหม
ใช่
ในฐานะ Friend of Grab
ครับ
คุณไม่ช่วยผมทำมาหากินเลยตอนนี้
อ๋อโอ้ยผมนึกว่าคุณจะพูดอะไร
โอ้โห
อ่าหิวกันไหมครับ เดี๋ยวเราสั่งแกร็บไปกินที่บ้านกันโอเคไหม โอเคนะ
กลับบ้านไปสั่งเลยนะโอ้ช่วงนี้นี่
ใช่ เดี๋ยวให้แกร็บฟู้ดขึ้นมาส่งบนฮอเลย
ฮะให้ GrabFood ขี่ฮอมาส่งเลย
เออ
<laughs> ล้อเล่นโอ้เขาช็อตเลย
เออไม่ค่อยทันเท่าไหร่เลย โอเคครับตอนเนี้ย นานิสกายอ่ะ พูดตรงๆคุยคุย คุยยื้อเวลาอยู่แต่ตอนนี้นะครับโชว์ของเราพร้อมแล้ว
โชว์ของคนต่อไป
อ๋อใช่ครับเพราะฉะนั้นไปรับชมโชว์ของเจมีไนน์เอ้ยไม่ใช่
ไปรับชมโชว์ต่อไปจาก GrabFood ที เอช เลยครับ
ครับผมเจอ
เสียงปรบมืออีกครั้งให้กับ Friends of Grab ของเราทั้งสี่คนค่ะ GeminiFourth และ SkyNani ค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับผม
โชว์เมื่อสักครู่ของเรานะคะเต็มไปด้วยความสนุกสนานค่ะ มีทั้งความอิ่มเอมนะคะ แล้วก็ความอบอุ่นด้วยนะคะ พวกเราทุกคนภูมิใจในตัวพวกเขาทั้ง สี่ คนมากจริงขอเสียงปรบมือให้กับพวกเราทั้ง สี่ คนอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ครับขอบคุณครับ
และเชื่อว่ามีคนหนึ่งนะคะที่จะภูมิใจมากๆ นั่นคือคุณพ่อของน้องโฟร์ทนะคะ ขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจดังๆให้กับโฟร์ทณัฐวัฒน์ค่ะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณมากครับ
เดี๋ยวให้ Friends of Grab ของเราทั้ง สี่ คนนะคะ ทักทายทุกคนในที่นี้อีกสักครั้งหนึ่งนะคะ เชิญเลยค่ะ
ครับผมโฟร์ทก่อนก็ได้ <laughs> ครับผมก็โฟร์ทณัฐวัฒน์นะครับ ครับผมต่อไปคุณแนะนำตัวเลยครับ
ครับ สวัสดีครับผมเจมีไนน์นะครับผม
เย้ สวัสดีครับสกายครับ
สวัสดีครับนานิครับ
เป็นยังไงบ้างคะพวกคุณทั้ง สี่ คนวันนี้ค่ะ มาใน The Hottest Summer Concert ความฮอตความอะไรในวันนี้แล้วก็แฟนคลับมาให้กำลังใจกันเยอะแยะมากมายเลยค่ะ
ครับผมก็เป็นเกียรติมากเลยที่ได้มาขึ้นโชว์กับศิลปินแบบ อ่าแนวหน้าของประเทศเนาะพูดแบบไม่ไม่ไม่คือไม่เวอร์เลยครับก็แฟนฝแฟนคลับพี่ๆก็จะน่าจะมาเชียร์ให้กำลังใจกันก็ขอบคุณมากเลยนะครับที่มาดูพวกเราสี่คนด้วยนะครับผมเป็นฝากตัวเป็นอ่าเป็นศิษย์เอ้ยเป็นเขาเรียกอะไรนะ
ค่ะ
เป็นสิทธิ์เลยนะ
เป็น เป็นเป็นคนในหัวใจด้วยนะครับผมก็เป็น เอ่อเป็นเป็นเป็น friend Grab ครับก็จะมีกิจกรรมดีๆอย่างนี้ก็ถ้าว่างนะครับก็เรียนเชิญนะครับผม
ค่ะ ค่ะ พี่เจมส์ล่ะคะ
คำถามคืออะไรนะครับ
คำถาม
นะครับเป็นไงบ้างวันนี้เออ
เพลงมาเจอทุกๆ
เอาเป็นไง
เป็นไงบ้าง
คนค่ะแล้ว
บ้าง
วันนี้
ก็ได้มาขึ้นคอนเสิร์ตมาร้องเพลงค่ะพี่เจมส์
โอ้ย ดีใจมากครับ ดีใจมากครับ ใช่ ก็ถือว่าเป็นมหกรรมอีกอันหนึ่งที่ได้มาเจอแบบศิลปินหลาย ๆ คนใน T-Pop ครับ แล้วก็เอ่ออีกหลาย ๆ ท่านที่อย่างพี่ skynani ก็เป็น Friends of Grab เหมือนกัน ก็ดีใจที่ได้ร่วมงานอีกครั้งนะครับผม
ยี่เห็นอะไรแวบๆเนี่ยฮะ
เออ
อ๋อ นี่นี่เนื้อครับผม
เออค่ะ เออ
ปลาซาปลาช่อน
ป๋าสั่งอะไรหรือยังแหมรู้ใจจัง สั่งที่หนูชอบ
ค่ะ ไม่น่าเชื่อนะคะ ในขณะที่เจมีไนน์จดเนื้อเพลงไว้ที่มือนะคะ แต่ว่าดิฉันร้องได้ทั้งเพลงเลยนะคะ ป่าสั่งอะไรหรือยังแหมรู้ใจจัง
สั่งที่หนูชอบ
เออ
แปะซะปลาช่อนตัวใหญ่ ต้มยำน้ำใส
หนูชอบชอบ
ปลาช่อนตัวใหญ่ด้วยเหรอครับ
วุ้นเส้นกุ้งอบหม้อดิน อยากกินอยากกิน
เฮ้ยไม่มี เฮ้ยมันมีด้วยเหรอครับ
อันนี้อันนี้มีอันนี้เหรอ
จริง ๆ อันนี้คือเพลงจริง ๆ ของเขา
มันมีกุ้งอบหม้อดินด้วยเหรอครับ
มีแต่ว่ามันมีเพลงที่เขาเอามาแปลงอีกทีนึง
กุ้งอบหม้อดินนะ
วุ้นเส้นกุ้งอบหม้อดิน อยากกินอยากกินหนูชอบชอบ
อ๋อแล้วเหมือนต่อไปนี่เหมือนเดิมใช่ไหม
จ้า อันนี้ฮะ
ต่อไปโอมากาเสะเชฟเทเบิลฉันยังมีเหมือนเดิม
ใช่ยังมียังมียังมีใช่
อ๋อ
แต่ว่าเดี๋ยวนี้เราไม่ต้องไปกินที่ร้านละเพราะว่าเราสั่งได้จาก Grab
Grab Food
ถูกต้องนะคะ
อ่าสุดยอด
นี่นะอ่ะพี่สกายค่ะ วันนี้เป็นไงบ้าง
ครับก็สนุกมากครับ เวลามาทำงานกับ Grab ทีไรนี่ขึ้นชื่ออยู่แล้วว่าจะได้ความสนุกกลับไปแน่นอนครับแล้วก็ดีใจที่ได้มาเจอกับแฟนๆทุกคนด้วย
ค่ะ
แล้วก็นี่ได้มารวมกันสี่คนอีกครั้ง
ค่ะ
แล้วอีกแล้วสนุกมาก
นี่ล่าสุดไปเจอที่เซ็นทรัลเวิลด์ใช่ไหมตอนนั้น
ใช่
ถูกต้องถูกต้อง
ครับ สนุกมาก
ค่ะ
ครับ
พี่นี้ละค่ะ
ครับจริงๆก็เหมือนทุกคนเลยครับ ก็ได้มาเจอพี่ๆศิลปินแนวหน้าของเมืองไทยนะครับ
อ่า
ได้ได้เห็นน้องๆ T-Pop ตัวจริง ๆ ครับแล้วก็
ค่ะ ได้เห็นตัวคือได้เห็นแต่ในโซเชียลหรืออาจจะเดินผ่านกัน
ปกติเห็นผ่านแค่แบบ
ตัวเป็นๆตัวเป็นๆอ่า
ใช่ครับ
ค่ะค่ะ
แต่จริง
อะไรเงี้ยครับแล้วก็ได้กลับมาร้องเพลงกับน้องๆอีกครั้งเลยครับก็แล้วก็ได้เจอแฟนๆเยอะแยะเลยครับก็รู้สึกดีใจครับตื่นเต้นดีครับ
ค่ะนะคะอ่ะเดี๋ยวฝากไว้ดีกว่าวันนี้มันต้องมีมีมนะคะมันต้องมีท่าน่ารักน่ารักนะคะฝากไว้ให้ทุกคนได้ไปแฮชแท็กกับเราหน่อยดีกว่านะคะแฮชแท็ก GrabFood x the hottest show กันหน่อยดีกว่านะคะกับสี่ช็อตก็ฮอตได้เดี๋ยวให้น้องๆได้ทำมีมได้ทำท่าน่ารักน่ารักเพื่อให้ทุกท่านได้เก็บภาพเป็นความประทับใจกันหน่อยดีกว่านะคะเริ่มจากคุณเจมินายค่ะ
ผมเหมือนผมเหรอ
คุณท่านแรกเลยค่ะคุณเจมินายทำท่าอ้อนซะหน่อยดีกว่าค่ะ
โอเค
โอ้ย
โอเค
ท่าอ้อนค่ะท่าอ้อนท่าอ้อนนะคะในสาม สอง หนึ่งเชิญค่ะ
<laughs>
ไม่น่าเชื่อค่ะอ้อนแบบมีเนื้อเพลงอยู่ในมือด้วยนะคะ
ป๋าสั่งอะไรหรือยังแหมรู้ใจจังสั่งที่หนูชอบ
อ่ามันอย่างนี้แหละเพลงจบไปปุ๊บมันท่องได้เลยจ้าอ่ะพี่โฟร์ทเป็นท่ายิ้มหวานดีกว่าค่ะยิ้มหวานเป็นกำลังใจให้กับทุกคนและทุกคนเป็นกำลังใจให้กับน้องโฟร์ทด้วยนะคะในสาม
ๆยิ้มหวาน
สอง หนึ่งค่ะ
กล้องอยู่ไหนครับกล้องอยู่ไหนครับกล้องอยู่ไหน
โปรยไปทั่วๆได้เลยครับน้องโฟร์ทเออโอเคนะคะอ่ะมาถึงน้องสกายกันบ้างค่ะ
โอ้ยดีใจที่ยังมีคนเรียกว่าน้องอยู่
จ้ะ โอเคน้องสกายนะคะทำท่าแอบไปทานข้าวกับนานิสองคน
เอาแล้วครับแล้ว
เอ็ม ซี คนนี้แปลกๆทุกอีเวนต์เลยนะผมว่า
โชคดีวันนี้ได้ยืนไกลกับสกายหน่อยนะคะสกายทำท่าดื้อดีกว่าค่ะไอ้เต้าดื้อ
เออ
ในสาม สอง หนึ่งเชิญค่ะ
โอ้
เอ้ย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 
เอ้ยเอ้ย
ก๊อปก๊อปท่าสมหมายมา
อ่าได้ค่ะได้ได้อันนั้นนั่นอ่ะ
อ๋อสมัยนี่คือใครครับ
สบาย
เอ่อตุ๊กตา
อ๋อตุ๊กตา
ไอเดียแฟน
อ๋อ
สมายสมายส
เออ
อ๋อตุ๊กตาคู่ใช่
มาย
สมัย
ไหมครับ
ตุ๊กตาแยกกันคนละคนละตัว
เป็นที่จริงเป็นน้องน้องเป็นคู่กันแต่ว่าน้องแยกกันคนละตัว
แต่ว่ามีอ๋อ อ๋อมีสองตัว
ค่ะ ใช่มีสองตัวมีสองน้อง
สมหมายสมหมาย
จ้าจ้านะคะพี่นานี้ค่ะ
ครับ
นานี้ถ้าเชื่อฟังว่าจะไม่ดื้อตอนเล่นน้ำสงกรานต์ค่ะ
ฮะถ้าอะไรมันเป็นมันเป็นยังไงครับเชื่อฟังจะไม่
เออล้อเล่นเลยค่ะล้อเล่นค่ะ
ถ้าเล่นน้ำกับหัวไหล่
เฮ้ย
ก็ก็ไม่คือเล่นน้ำกับหัวไหล่หมายถึงว่าเออเออผมอธิบายให้ทุกคนฟังก่อนแล้วกัน <laughs> คือหัวไหล่อ่ะมันคือหมายถึงว่าสมมติสมมติว่าผมคุยกับอ่าคุยกับคนสักคนหนึ่ง
ค่ะ
แล้วสมมติเขาไม่ตอบเนี่ยผมก็จะใช่ไหมหัวไหล่อะไรเงี้ยฮัลโหลหัวไหล่อะไรแค่นี้
อืม อ๋
อ๋
เองไม่มีอะไร
แก้
อ
อ
เขินแก้เขิน
แก้เขินแก้เขิน
ค่ะฟิลคุยกับหัวไหล่ตัวเอง
ครับ
ค่ะเอาถ้า
อย่างนี้ก็มีด้วยเหรอครับ
อย่างนี้ก็มีอย่างนี้ก็มี
สุดยอดสุดยอด
ถ้าจริงๆดีกว่าถ้าวีนละไม่ไหวละถ้าวีนต้องวีนละ
ครับ วีน
วีนละทนไม่ไหวในสาม สอง หนึ่งเชิญค่ะ
กันเลย
เหมือน
กันเลย
เหมือนกันเลย
เอาเหมือนกันเหรอครับ
เหมือนกันเลย อืมอ่าน่ารักน่ารักไปนะคะ
อ่า
ปรบมือให้กับ Friend of Grab ทั้ง สี่ ท่านค่ะ
ขอบคุณครับ
มีอีกท่าหนึ่งนะคะทุกท่านค่ะท่าอิ่มทุกเราทำท่าอิ่มซิอิ่ม โอ้
อิ่ม
อิ่มแล้ว เราอิ่มได้นะคะ เพราะว่าเราสั่ง Grab Food นั่นเองค่ะ ถ้าอยากอิ่มอร่อยง่ายๆนะคะ รวดเร็วค่ะ มีโปรโมชั่นเด็ดๆมาฝากนะคะ อย่าลืมค่ะ ใช้บริการจาก Grab Food ของเรานะคะ ไม่ต้องออกจากบ้านให้ร้อนเลยนะคะทุกท่านค่ะ มีพี่ไรเดอร์มาส่งถึงหน้าบ้านแน่นอนนะคะ ช่วงนี้ค่ะมีโปรโมชั่นเด็ดๆด้วยนะคะ Grab Food Hot Deals ค่ะ อร่อยคุ้มทุกมื้อนะคะ เสิร์ฟดีลร้อนรับซัมเมอร์ค่ะ Hot Deals นะคะ ลดสูงสุด เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ค่ะ ใส่โค้ดลดเพิ่มนะคะ หนึ่งร้อย บาทกดที่ปุ่ม Offers ได้เลยนะคะ ส่งฟรีศูนย์บาททุกออเดอร์นะคะ แล้วก็ Grab Food ค่ะ ลดแรงทุกวันอิ่มคุ้มทุกเวลานะคะ แล้วก็ที่สำคัญค่ะ ส่งภายใน สามสิบ นาทีด้วยนะคะ ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับ Grab Food ค่ะ
เย้
ก่อนที่จะไปมีโชว์สุดท้ายมาฝากด้วยที่จริงวันนี้มีอีกหนึ่งโชว์นะคะที่ Friend of Grab ทั้ง
อืม
สี่ ท่านจะมาฝากนะคะ ก็ให้ฝากหน่อยดีกว่า ฝากผลงานฝากช่องทางการติดต่ออะไรอย่างไรอัปเดตผลงานกันหน่อยดีกว่าค่ะ ทั้ง สี่ ท่านเชิญเลยค่ะ
อ่ะผมก่อนก็ได้ครับ ครับผมก็อ่าชื่อโฟร์ทณัฐวัฒน์นะครับผมก็จำโฟร์ทไว้นะครับผมก็จะมีซีรีส์นะครับปีนี้ก็จะมีเรื่องอ่า Scarlet Heart Thailand นะครับผมแล้วก็เรื่องใช่ก็จะเป็นเรื่องคุณชายหน่อยครับผมก็ใครอยากดูก็ดูได้ครับแล้วก็เรื่อง
ไม่มีเรื่องคุณชายหน่อยคืออะไรอ่ะ
ไม่หมายถึงว่าใครอยากดูเรื่องที่มันเป็นช่องแบบคุณชายหน่อยอะไรเงี้ย
อ๋อ
อ๋อ
ขี่ม้าต่อสู้อะไรเงี้ยเป็น
period period
ก็งงเลยมีซี
period
feel feel ไม่ใช่ชื่อเรื่องนะคะ
รีส์เรื่องใหม่ตอนไหน โอเค
คุณชายหน่อยไม่ใช่ชื่อเรื่อง
นึกว่าคนละเรื่องนึกว่า Scarlet แล้วมีเรื่องคุณชายหน่อยอีกเรื่องใช่ไหม
คุณชายหน่อยเออ
อ๋อ Scarlet Heart Thailand ชื่อไทยคุณชาย
อ่า
คุณชายหน่อย
หน่อยไม่ใช่ไม่ใช่
หัวไหล่หัวไหล่เขาไม่เข้าใจเลยหัวไหล่บอกเขาหน่อย
หัวไหล่
ได้ใช้ละ
บอกเขาหน่อย
พูดแล้วได้ใช้เลย
บอกเขาหน่อยหัวไหล่บอกเขาหน่อยเออครับผมก็
ค่ะ
Scarlet Heart แหละครับ แล้วก็มีคู่กับเจมีไนน์ครับเป็นเรื่อง
อ่า ครับ
Ticket to Heaven นะครับผมก็
ถูกต้องครับ
ฝากด้วยครับ แล้วก็ก็อ่าน่าจะเป็นแฟนคลับ T-Pop กันนะครับ ผมก็มีเพลงมีผลงานให้ติดตามกันนะครับ ก็รอติดตามกันอ่าเร็วๆนี้นะครับ ผมฝากด้วยนะครับ ฝากด้วยนะครับ
และนี่คือโฟร์ทค่ะ พี่เจมส์นะคะ
ครับผมก็เอ่อแบบที่โฟร์ทพูดไปจะมีกับโฟร์ทคู่เรื่องหนึ่งครับ ซึ่งก็คือ Ticket to Heaven ครับผม
ค่ะ
ใช่แล้วก็จะมีเอ่อปีนี้ตอนนี้เลยครับกำลังถ่ายซีรีส์เรื่องเอ่อ The Dark Dice อยู่ครับ ซึ่งกำลังเดี๋ยวน่าจะอีกแป๊บหนึ่งไม่ไม่ไม่น่าจะเกินปีนี้เดี๋ยวจะได้ดูได้ดูได้ได้
ค่ะ
ได้ดูกันแล้ว ได้ดูกันแล้วครับ ครับผมแล้วก็เดี๋ยวจะมีเพลงครับเป็นเอ่อเพลงเดี๋ยวออกมาอีกอีกไม่นานครับ ก็ตอนนี้กำลังทำอยู่ เดี๋ยวรอติดตามกันได้นะครับ
ค่ะ และนี่คือเจมีไนน์ค่ะ พี่สกายล่ะคะ
ครับก็ของผมนะครับก็จะมีซีรีส์ชื่อ มูเตเลิฟครับเป็นตอนย่อยนะครับชื่อว่าแม่ไม้มวยรำครับผม ก็เป็นเอ่อซีรีส์ที่มันอยู่ในเรื่องเดียวกันกับที่นานีเล่นด้วยแต่ว่าของเขาจะปิดกล้องแล้วนะ
คุณไปรู้ของเขาได้ไง
ผู้กำกับบอก
อ๋อผู้กำกับบอก
ครับแล้วก็มี อู The Series นะครับเล่นด้วยกันครับปลายปีแต่ว่ายังไม่รู้บท
จ้ะ
เดี๋ยวรู้แล้วเดี๋ยวมาบอกครับ
ค่ะ เราไม่จำเป็นต้องอัปเดตทุกอย่างก็ได้ค่ะลูกค่ะ
โอเค
ค่ะ และนี่คือสกายค่ะ พี่นานี้ล่ะค่ะ
ครับตอนนี้ก็เอ่ออย่างที่สกายบอกแหละครับส่วนมูเตเลิฟนะครับ part ของอันนี้ชื่อว่าพระบิดาบ้านแกสีนะครับก็ <laughs> เอาหัวล็อกกันแล้วยังไม่ทันดูเลย
มีมีชื่อย่อไหมครับ
อะไรครับ
มีชื่อย่อไหมพระบิดา
ก็
บ้านแกสิ
จำแต่แบบนี้มา
หรือว่าจะมีชื่อย่อ
เออ
ใช่แต่ว่าอยากให้ทุกคนติดตามเพราะว่ามันเป็น character ที่อันนี้ชอบมากๆอีก character หนึ่งแล้วก็ถือว่ารู้สึกตัวเองแบบเข้าถึงบทบาทได้ร้อยเปอร์เซ็นต์มากๆแบบอยากให้ทุกคนได้ดูแล้วทุกคนจะแบบเซอร์ไพรส์หนึ่งเซอร์ไพรส์สอง แล้วก็สามแน่นอนครับรอรอติดตามรอติดตามครับแล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่งครับชื่ออูนะครับก็เล่นกับสกายแต่ตอนนี้ก็บท develop อยู่เดี๋ยวรอรอแป๊บหนึ่งนะครับครับแล้วก็ติดตามผลงานพวกเราทั้งสี่ได้อีกทางเยอะแยะมากมาย <laughs> ก็ผมอีก
มีแรปด้วยแรปด้วย
อ่าในในเฮ้ยติดตาม Grab ด้วยนะครับ
ครับ
ครับ
จี เอ็ม เอ็ม ที วี artist
ใช
at gmail dot com นะครับ
่
ได้เลยค่ะ และนี่คือนานี้ค่ะ
ครับขอบคุณครับ
อย่างที่บอกไปนะคะอ่ะโชว์สุดท้ายนะคะ ยังมาส่งความสุขความสนุกสนานนะคะ ให้กับทุกๆคนนะคะ ในค่ำคืนนี้นะคะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ มอบเวทีนี้กับให้กับ Friend of Grab ค่ะ
โอ้โอ้โอ้แต่ละตัว ไปไปโดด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 เลย กระโดดกระโดดเออ
ขอบคุณทุกท่านมากนะคะ ศิลปินดาราทุกท่าน ขอบคุณมากๆค่ะ ถ้าใครพร้อมแล้ว ลงจากเวทีได้เลยค่ะ
ขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณมาก
น่ารักมาก ไปเดี๋ยวนะ เดี๋ยวหน้ากลับก่อน
โอเค
โอ้ตายแล้ว bye bye ลูก bye bye เออไปไปไปกลับบ้านลูก